สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny นะครับ คลิปนี้พี่จะมาบอกตำแหน่งเค้กแล้วก็ จำนวนเค้กที่เราต้องเก็บนะครับ ก็คือเราจะต้องเก็บเค้ก 9 ชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นหมวกปาร์ตี้มานะครับอ่ะเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่าหมวกปาร์ตี้ทำอะไรได้นะ แล้วก็บัญชีหลักพี่ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับนี่เค้กชิ้นแรกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนี่นะครับตรงนี้เลยนะ เห็นไหม จากจุดเกิดบินมาประมาณตรงนี้นะครับนี่อย่างที่เราเห็นกันเลยนะชึบ เราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับรวดเร็วแบบทันใจเก็บเลยนะครับ วิธีเก็บก็คือเดินไปชนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวปึ๊บ นี่เลย โอเคไม่เข้านะครับ แสดงว่าชิ้นนี้ไม่ใช่ชิ้นแรกหรือเปล่า เรื่องเก็บเค้กนี่พี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเรียงชิ้นเค้กยังไงนะครับ อันนี้พี่ไม่มั่นใจจริงๆนะครับ ก็คือว่าอาจจะต้องเก็บเค้กไม่เรียงตามคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก่อนนะ ชึบพี่ขอ ตรงนี้เป็นปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็ ชึบ เก็บได้ไหมโอเคนะครับสำหรับชิ้นนี้ยังไม่ได้นะครับ นี่เป็นจุดเกิดแรกนะครับสำหรับเค้กนะครับ ก็คือชิ้นตรงนี้นะ ตรงต้นไม้นี่นะครับ แล้วก็ มีเค้กตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราลองเดินไปเหยียบดูนะครับ ถ้าเราเก็บได้เนี่ยแสดงว่าชิ้นนั้นเป็นชิ้นแรกของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ชิ้นไหนเป็นชิ้นแรกนะครับ มันจะสุ่ม น่าจะสุ่มให้เรานะครับ ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นแรกของเรานะครับ แต่พี่จะมาบอกจุดเกิดนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นะครับ ตรงเจ้าโซนิกนะครับ นี่ นี่นะครับนี่ อ่ะต่อมาก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ เรื่องเรียงชิ้นพี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเก็บยังไงครับ นี่ครับ ตรงเจ้าซีคิงอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะ นี่แล้วก็จะมีเกิดตรงนี้หนึ่งชิ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมปุ่มเขียวๆนี่ไหม ที่เกิดตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งอีกประมาณอีก4ชิ้นนะครับ นี่นะครับ จะมีตรงนี้หนึ่งชิ้นนี่นะครับ ตรงเจ้า โฟกัสหรือว่าโบลอสของเรานี่นะครับ ตรงนี้นะหินตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหินไม่ใช่หินสิเป็นดิน ตรงไหนนะนี่ นะครับอีกหนึ่งก้อนนะครับ ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตามไว้ทันนะครับ ตามการให้ทันนะครับ เรื่อง จำนวนเค้กที่เราต้องเก็บเนี่ย น่าจะประมาณ9ก้อนนะครับอย่างที่พูดไปต้นคลิปเลยนี่อีกหนึ่งก้อนนะครับ ตรง เจ้าไซโค้ดนี่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่พี่ได้มาก็คือเป็นน้องอยิตทักมาแชทส่วนตัวนะครับแล้วเขาก็ส่งรูปตำแหน่งมาให้ดูนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะครับ แต่พี่เพิ่งบินหาเจอประมาณนี้นะครับ เรื่องการเก็บเนี่ยพี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเก็บยังไงนะครับน่าจะเดินชนนะครับ แล้วก็จะได้มานะครับ นี่ครับอย่าลืมครับเห็นเขาบอกว่าชิ้นนี้ชิ้นแรกนะแต่ทำไมพี่เก็บไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะแต่พี่ลองรีเซ็ตตัวละครดู แล้วเราลองไป ทดสอบเก็บกันดูนะครับ ชึบ มันจะโดนช็อต ชึบ เก็บได้ไหมมันจะไม่ได้นะครับเพราะเราต้องโดดไปอย่างนี้ เก็บไม่ได้นะครับ อาจจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ครับเดี๋ยวนี้ชิ้นนะ โอเคพี่เก็บตรงนี้ได้เฉยเลย โอเคนะครับเราจะพี่จะลองเก็บเค้กดู นี่ครับ เรื่องจำนวนเค้กก็คือ9ก้อนแต่ว่าเรื่องเก็บนี้ไม่แน่ใจว่ามันเรียงยังไงนะครับเค้กตรงนี้หายไปแล้วจะมีคนมาเก็บไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะต้องเก็บคนในเซิร์ฟอาจจะช่วยกันเก็บได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้หายไปแล้ว เดี๋ยวพี่ลองดูบินตรงนี้ดูนะครับ เก็บได้ไหมอันนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับ จุดเกิดก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องเก็บเค้กนี่ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับโอเคตรงนี้เก็บได้ชิ้นหนึ่งนะครับงงเลย นี่นะครับถ้าใครมีเซิร์ฟวีก็พี่ว่าน่าจะง่ายกว่าที่พี่ไล่เก็บตรงนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะไม่ต้องไปแย่งอะไรเก็บนะครับ แล้วก็จุดเกิดของเค้กพี่ลืมบอกไปนะครับตรงหลังวัคซีนแมนหรือว่าเจ้าปิโกโลตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้1ชิ้นนะครับนี่เลยตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตำแหน่งเค้กก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าพี่หลงพลาดตรงไหนไปก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับแต่พี่อยากลองเก็บเค้กแล้วก็ลองใส่หมวกให้พวกเราดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคอันนี้ยังเก็บไม่ได้ ไม่มั่นใจเรื่องการเก็บนะครับว่าเก็บยังไงนะเก็บเรียงกันยังไงนะครับ แนะนำให้น่าจะไปทำเซิร์ฟวีน่าจะง่ายกว่านะครับ สำหรับคนที่จะมาฟาร์มเค้กนะครับ ตรงนี้ก็จะมีก้อนหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะเก็บยังไงนะเพราะว่า ก่อนที่พี่ถ่ายคลิปเนี่ยพี่เจอตรงนี้ก้อนหนึ่งนะครับก็เลยรีบถ่ายแล้วมันก็หายไปแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้เลยจุดเกิดเค้กก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ไม่มั่นใจว่าพี่ครบทุกชิ้นหรือเปล่าเค้กแต่เค้กเนี่ยมีประมาณ9ก้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่คงยังอาจจะไม่ได้รีวิวหรือว่าอาจจะแปะไว้ตอนท้ายนะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่จะลองเก็บเค้กไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะได้หมวกมานะครับนี่เลยพี่อาจจะทำคลิปแยกนะครับแล้วก็ไม่ใช่คลิปแยกสิก็คือเป็นคลิปที่เร่งความเร็วแล้วก็ตัดช่วงนี้ไปด้วยนะครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized.
โอเค อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับ ตอนนี้พี่ได้เป็น party hat มาแล้วนี่เลยนะครับ พี่ลองวนเก็บเค้กนะครับเรื่องจำนวนเค้กเนี่ยมีประมาณ 9 ก้อนนะครับอ่ะนี่นะครับที่พี่เก็บนะครับ จุดแรกจะเป็นจุดตรงตึกนี่นะครับ ตึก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 นี่นะครับ ตึกนี้เลยนี่นะครับ ตรงเป็นปุ่มเขียวนี้นะครับ จะมี 1 ก้อนนะครับ แล้วก็ พี่น่าจะ ตัดคลิปให้มันเร่งความเร็วไปนะครับ พี่บอกตำแหน่งไปแล้วนะครับอ่ะอย่างที่พูดไปต้นคลิปนะครับนี่แหละ บอกตำแหน่งไปแล้วนะแต่ว่าเรื่องจำนวนเค้กก็จะประมาณ9ก้อนที่บอกไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการเก็บเค้กว่าตรงไหนเป็นเค้กก้อนที่1อ่ะอันนี้ก็คือเขาน่าจะสุ่มนะครับอ่ะนี่เราจะได้เป็นหมวกปาร์ตี้นี่มานะครับนี่เลย party hat นะ อ่ะเหมือนจะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับเห็นไหม Punch Particle อ่ะ คืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่เลย อย่างที่เราเห็นนะครับจะมีคนไล่ทำ quest เหมือนเราแต่เหมือนเค้กนี่เราอาจน่าจะเก็บแยกกันหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลย เรื่องอย่างที่พี่บอกไปนะครับเรื่องเค้กเนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าลำดับไหนเป็นก้อนแรกก้อน2ก้อน3นะครับมันน่าจะสุ่มอยู่ที่เซิร์ฟด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Hold tight, hold tight, hold tight.